สวัสดีครับทุกคน ผม Singleplayer นะครับ ตามปกคลิปเลยทุกคน ผมงงมากเลยนะฮะ ผมได้นี่ครับ แมลงปอทุกคน แต่เป็นแมลงปอไม่ธรรมดาครับ นี่ แมลงปอ rainbow นี่ครับ ตัวโคตรใหญ่โคตรเป้งนะอันนี้มันใหญ่อยู่แล้วด้วยนะฮะทุกคน นี่เดี๋ยวเอาไปขึ้นให้ดูสูงๆ จะได้เห็นชัดๆนี่ครับทุกคนแมลงปอนะตัวเป้งๆเลยครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วมันสุ่มได้ buff rainbow ครับทุกคนโคตรเวอร์เออเดี๋ยวพาไปดูเป็นยังไงนะฮะ ก็เอาวางก่อน buff rainbow นะครับทุกคน ความสามารถของมันก็คือ นี่จึ๊บวางไปอ่ะฮะ นี่ครับ สวยมากครับ มันเป็นสีทองสีขาวด้วยนะ มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับทุกคน นี่ไงเห็นเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเลย โอเคนี่ฮะ ส่วนความสามารถของเขานะครับ เดี๋ยวพาดูจึ๊บอ่า นี่ฮะทุกคนทุกๆสามนาที สามจุดห้าสอง นาทีนะทุกคนจะทำให้เอ่อผลติดสถานะโกนะทุกคน แล้วสถานะ rainbow เนี่ยทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเก่งมากขึ้นนะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ซึ่งไอตัวนี้เวลเท่าไหร่เวลหนึ่งนะเอ้ยเวลสามแล้วนะทุกคน ถ้าเกิดเวลตันขึ้นมาโอ้โหทุกคนที่ดูดิ อาจจะแบบว่าเออปล่อยเป็นทองทุกๆนาทีอ่ะโคตรโกงอ่ะเออเดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะปล่อยเป็นทองยังไงนะฮะก็เนี่ยครับหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมาเรื่อยๆนะฮะตัวใหญ่มากครับขนาดแค่เวลหนึ่งนะครับถ้าเกิดเวลตันนี่จะขนาดไหนทุกคนคิดดูแล้วกันนะครับตัวอ้วนๆเบ้กๆแน่ๆเลยนะก็คงอีกนานกว่าจะเวลตันนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเออผมไม่มีคาปิบาร่าตัวยักษ์นั่นเองนะฮะแต่ก็มีคาปิบาร่าตัวเล็กอยู่นะครับอ่าฮะนี่เดี๋ยวพาไปดูนี้ด้วยนะฮะเออนี่พูดถึงแล้วผมเก็บผลไม้ไปทำนี่ก่อนนะฮะนี่เก็บมาเลยเก็บมาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บผลไม้ต้องมาทำนี้ ที่ผมจะทำคลิปต่อไปนะ นี่คลิปต่อไปนี่อยู่ตรงนี้เลยนี่โอเคผมเอาบลูเบอร์รี่มาใส่ก่อนนะครับบลูเบอร์รี่อ่าเอาไปปึ๊บปึ๊บทำไมใส่บลูเบอร์รี่ไม่ได้อ่ะอ๋อมันต้องใช้เป็น blueberry seed ไอไอเราก็เข้าใจผิด <laughs> ผมก็รอเก็บบลูเบอร์รี่ตั้งนานนะที่ไหนได้คือบลูเบอร์รี่ seed เองโอเครอสิบห้านาทีไปนะครับอ่าแล้วกลับมาดูนี่กลับมาดูแมลงปอเราดีกว่าโอ้ย lag นิดนึงนะขออภัยครับเพราะว่ามันจะ lag นะเพราะเหมือนมันโหลดแบบใหม่นะฮะแมลงปออยู่ไหนนี่ไงนิวดีมันเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมาโคตรสวยเลยดูดิเฮ้ยสีนี้ก็สวยดีนะแบบสีฟ้าแล้วมีแดงแซมแดงนะทุกคนหน้าตาดูดีมากครับมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะสีนะตัวนี้ก็คือเป็นความสามารถที่เพิ่มขึ้นเก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมก็งงเลยผมได้มาได้ไงวะเนี่ยผมแบบตอนแรกผมตกใจเลยเฮ้ยได้จริงเหรอวะเนี่ยคือแบบเออแล้วผมขายแมลงปอตัวใหญ่ไปแล้วตัวหนึ่งนะไม่ใช่ขายดิเขาเรียกแลกเปลี่ยนกับตัวละครมานะก็คือไอ้ตัวนั้นก็ใหญ่มากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับส่วนตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบดูดิ stat แม่งโคตรโคตรโหดอ่ะก็คือรอให้มันแบบติดทองรัวๆนะครับใครที่แบบอยากจะแลกกับพี่พีหรืออยากจะซื้อกับพี่พีก็ลองมาเสนอดูได้นะครับลองเสนอดูได้นะฮะอ่านี่ส่วนใครอยากจะทำสัตว์แบบนี้นะทุกคนให้มาตัวนี้ครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับให้มาตัวนี้จึ๊บนี่ครับให้มาตรงตู้นี้ครับผมเป็นตู้เพชร mutation นะครับนี่มันจะเปลี่ยนสัตว์เราได้นะก็จะมี shiny นะฮะ in inverted shiny กับ inverted นี่ก็คือทำให้สัตว์ได้รับ อี พี มากขึ้นนะครับส่วนไอ้ windy นี่จะมีโอกาสติด buff buff สถานะเออไอ้ติดลมอะทุกคนแล้วก็ frozen เป็น buff สถานะแช่แข็งนะครับก็คือ golden ก็จะเป็นทำให้แข็งแกร่งขึ้นทำให้แบบเหมือนเหมือนคล้ายๆ rainbow แต่เป็น rainbow ขั้นกากกว่านะฮะส่วนที่นี่ก็คือจะทำให้สัตว์เราตัวเล็กลงนะทำให้หิวช้าขึ้นแล้วก็จะได้ อี พี เพิ่มขึ้น ทุกๆวินะครับ ส่วน Mega นะทำให้สัตว์เราเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นแต่จะหิวกินมากขึ้นนะทุกคน แล้วก็จะได้ อี พี ทุกๆวิคล้ายๆกับทีนี่นะ แต่เหมือนได้เยอะกว่าทีนี่นะทุกคน โอเคครับ ต่อไปเป็น Iron Skin Iron Skin นะครับ จะช่วยทำการป้องกันคนขโมยผลนะแบบเหมือนแบบว่าสมมติมีใครขโมยผลเลยใช่ไหมเหมือนจะแบบผลจะไม่หายประมาณนี้นะแต่มันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จะเป็นโอกาสเฉยๆนะฮะ ส่วน Radiant นี่ เออผมลืมว่าคืออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะฮะ ก็ Radiant น่าจะเป็นอีกอันหนึ่งที่น่าจะดีอยู่นะฮะทุกคน ต่อไปเป็น Shocked นะ ก็คือ เออเมื่อตอนฝนตกใช่ไหมครับ หรือฟ้าร้องเนี่ยจะมีโอกาสที่แบบว่าฝนจะผ่ามานะครับผมที่บ้านของเรานะ เหมือนเป็นเสาล่อฟ้าเลยนะฮะ ส่วน Rainbow ก็นี่เลยครับตามที่เออไอแมลงปีกแข็งของผมเลยนะฮะ มันช่วยในการที่จะทำให้เขาเรียกอะไรนะ stat ดีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ส่วนเป็น Ascendant นะทุกคน เป็นติดสถานะพิเศษนะครับที่คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็คือทุกๆประมาณสัก ห้าถึงห้า ชั่วโมงประมาณนั้นนะทุกคนจะทำให้เอ่อติดมีโอกาสติดผลลัพธ์ไม่ใช่ผลลัพธ์ดิเป็นโอกาสติด buff ใหม่ในพิเศษนะทุกคนกับผลไม้ในบ้านเรานะก็คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเลยนะคือโอเคครับเป็นตัวละครที่เอ้ยไม่ใช่เป็น buff ที่ดูดีอยู่นะครับแต่ผมชอบ buff นี้ที่สุดแล้วครับ buff Rainbow นะมันเป็นการ buff ตัวละครของเราได้ดีที่สุดแล้วนะครับซึ่งโกงมากเลยนะฮะสำหรับ Rainbow ตัวนี้นะครับไม่ธรรมดาจริงๆเขียนกลับไปดูในบ้านปุ๊บมานี่โอ้โหบอกเลยครับโคตรสวยฮะคือแบบนั่งมองทั้งวันยังได้อะเออเอ้ยก็ไม่ถึงขนาดนั้นก็คือมันสวยจริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมมันมันมันวิ่งเข้าไปตอมแล้วเห็นไหมครับวิ่งเข้าไปตอมแล้วกลายเป็นทองคำไปแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าไหนเพราะมันเยอะมากเลยนะทองคำเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดเวลตันนี้ผมอาจจะแบบว่าสักประมาณอะไรนะแบบหนึ่งนาทีรอบนึงหนึ่งนาทีรอบนึงนี่โคตรโกงเลยทุกคนนะก็คือโคตรโกงจะจัดอืมถ้าใครอยากได้ก็ต้องเขาเรียกนะฟาร์มเวลสัตว์เยอะๆหน่อยนะฮะเวลห้าสิบถึงจะไปทำดีโล mutation ได้นะทุกคน นี่แหละคือความเทพของแมลงปอปรุกุกุ่งปรุกุกุ่งของผมนะครับก็คือดีใจมากนะสำหรับตัวนี้นะฮะโอเคครับทุกคนก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าชอบกดไลค์นะชอบมากๆกด sub ไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับบ๊ายบายครับเจอกันครับ